ตัณหาก็คือความอยากสามประการ จะไอความผลักไสที่เกิดขึ้นในใจ หนึ่งหนึ่งอยากทำ อยากไม่ทำแล้วก็อยากอยู่ อันเนี้ย การแสดงของตัณหา แล้วก็ ภาวะที่มันเป็นความเกิน เนี่ยมันจะมาด้วยกัน มันจะมาด้วยกันเลยเป็นภาวะที่เป็นความเกินเนี่ย เมื่อมันมีอยาก คำสั่งว่าอยากอยากทำไม่อยากทำมันในภาวะนั้นก็จะมีการเกินจากอารมณ์ที่เป็นจริงโดยธรรมชาติแล้วว่าตาก็เห็นแค่ตานี่แหละแล้วทำไมมันถึงต้องมีสัตว์ หูก็ยินเสียงแค่หูนี่แหละทำไมถึงมีเรื่องเหล่านี้ด้วยกายก็เป็นแค่กายนี่แหละ ทำไมต้องมีคำสั่งตะอยากทำไม่อยากทำ ขึ้นมาด้วยเพราะมันเริ่มเกิน นะตาหูจมูกลิ้นกาย แล้วก็ใจก็เป็นแค่นี้เองรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสและอารมณ์ทั้งหลายมันก็เป็นมันแค่นั้นเองแต่ทำไมมันถึงมีความรู้สึกอยากทำไม่อยากทำ แล้วก็อยากอยู่ด้วย อันนี้ เป็นภาวะของตัณหาแล้วก็มักเกิน ส่วนภาวะของทิฏฐิคืออะไร ละความคิดได้เมื่อไหร่นี่แหละเขาเรียกว่าละทิฏฐิ <laughs> ทิฏฐินะนะ ละความคิดได้ไม่ยุ่งกับความคิดได้นั่นแหละก็เรียกว่าละทิฏฐิละละทิฏฐิคือละสมมุติเนี่ย มีภาวะของจิตที่รับรู้ อย่างไม่มีภาษามากขึ้น อันนี้คือการการการสร้างอุปนิสัยการละทิฏฐิคือ ใช้ภาวะของการรู้ รู้ลักษณะรู้อาการของไปเพราะมันไปตรงๆอย่างไม่ใส่ภาษาไปนี่แหละก็เรียกละทิฏฐิ จำเคล็ดลับนี้ดีโกรธก็ใส่รู้สึกว่าความโกรธแต่ไม่ต้องมีภาษาไม่มีอะไรเห็นอาการเห็นลักษณะของมัน เพราะมันคือความโกรธนี่แหละละทิฏฐิ ใช่ไหมอยากก็เห็นความอยาก ความอยากมัน แต่ไม่มีไม่มีภาษา ไม่มีภาษาใดๆเลยเห็นแต่อาการอยากเฉยๆมันจะอยากขนาดไหนจะทรมานยังไงเนี่ย ก็เห็นแต่ลักษณะเห็นแต่อาการมันเนี่ยก็ละทิฏฐิ เนี่ยการละทิฏฐิคือละตรงนี้ ละความคิด แต่พาให้จิตมันสัมผัสสิ่งเหล่านั้นอย่างตรงไปตรงมาจนจิตมันเชื่อจนจิตมัน มันยอมรับ ไม่ได้มโนเอาไม่ได้คิดนึกเอาว่าสิ่งนั้นดีสิ่งนี้ร้ายสิ่งนั้นชั่วสิ่งนั้นควรเอาออกสิ่งนั้นควรเอาอยู่มันจะไม่มีอะไร มีแต่ลักษณะและอาการแล้วก็มีภาวะของตัวรู้ที่มัน มันรู้ลงไป เฉยๆโดยปราศจากภาษา เหลือแต่กระทบภาษาเป็นอย่างไรคือเป็นอย่างนั้นเลยนี่คือละทิฏฐิ นะต่างกันนิดนึง ละตัณหาคือ ละคำสั่ง และการเกินละทิฏฐิคือละภาษา ละภาษาละความคิดแต่สัมผัสสิ่งเหล่านั้นอย่าง อย่างตรงๆโดยปราศจากภาษานี่ก็เราเริ่มที่จะละทิฏฐิ นั้นสองตัวนี้แหละจะเป็นตัวตัณหาและทิฏฐินี่แหละจะเป็นตัวที่เราต้องฝึกวางมันให้ได้ เพราะว่ามันจะมาในรูปแบบของเรื่องราวต่างๆเพราะแต่ละเรื่องเราสังเกตเห็นไหมว่า พวกเราอ่ะจะมีภานี้แม้แต่ว่า ตระหนักรู้เราก็ยังไปใส่ความรู้สึกอีกคืออะไรคือยังไง และที่ฉันทำอยู่นี่ถูกไหมผิดไหมวางพวกนี้ได้แล้ว เรื่องถูกเรื่องผิดก็วางมันได้แล้วเพราะนั่นคือคือทิฏฐิทั้งหมดเลย ที่เรามีอยู่ เราจะติดกับมันทั้งหมดเลยเราเราเริ่มให้เหตุให้ผลนะให้เหตุให้ผลกับมันเมื่อไหร่เริ่มมีทิฏฐิแต่ถ้าเรียนรู้เหตุปัจจัยเข้ามันเมื่อไหร่เริ่มเป็น ธรรมานุปัสสนาทันทีเลยอ๋อมันโกรธเพราะมันมาอย่างนี้เอง เนี่ยเริ่มเริ่มจะเห็น คือเราไม่ได้ใส่ความรู้สึกชอบหรือไม่ชอบแต่เห็นกระบวนการของอาการเกิดของความโกรธดำรงอยู่ของความโกรธและดับไปของความโกรธหรือเห็นกระบวนการดำรงอยู่ของความพอใจดำรงอยู่ อาการดำรงอยู่ของความพอใจแล้วก็สลายไปทั้ง ของอารมณ์ที่พอใจโดยที่เราไม่ได้ใส่ความคิดใส่อะไรเข้าไปเลย เห็นปัจจัยของมันอย่างที่มันเป็นจริงๆ ถ้าพูดอย่างนี้ก็เหมือนกับอ้าวแล้วที่เห็นนั่นเขาว่าเห็น เห็น คิดเห็นกับมันเห็นน่ะคนละอันกัน มันเห็นมันเห็นเนี่ยมันไม่ได้คิด แต่มันเห็นกระบวนการของมันไปเลย ไม่ได้เอาถูกเอาผิดแต่เป็นกระบวนการของแต่ละอันเนี่ย เห็นเหตุเห็นปัจจัยแล้วเนี่ยมันจะเริ่มละทิฏฐิที่เรา คิดเอาว่ามันน่าจะเป็นอย่างนั้นน่าจะเป็นอย่างนี้น่าจะเป็นอย่างนู้นแต่ความเป็นจริงมันเป็นต่อหน้าต่อตาอยู่นี่แล้ว ให้ละสองตัวนี้นะ กระบวนการในการวางต้องทำอย่างไร เราเริ่มเข้าใจ ว่าออกการวางนี่คือการ ที่จะหัด ขี้เกียจภายใน รู้การขยันภายนอกรู้การขยันของมัน ต่อไปเนี่ยเราฝึกอ่ะ ลองหัดให้จิตมันขี้เกียจอย่าให้จิตมันขยัน นะ ให้จิตมันขี้เกียจไว้ แล้วจะให้อารมณ์ทั้งหลายทั้งปวงมันขยันแทน แต่เราขยันตัวใหม่ขยันรับรู้การขยันของมันนั่นแหละ การการขยันของเราคือรับรู้การขยันของคนขยันน่ะเคยรู้จักไหม เราเคยนั่งเห็นไหมว่าไอ้คนที่มันขยันจังเราก็นั่งดูมันขยันน่ะ ให้หัดดูดีๆว่าโอ้นั่งดูมันขยันโอ้มันขยันปรุงขยันแต่งขยันคิดขยันนึกขยันสร้างอารมณ์โอ้สารพัดสารเพมันนี่แหละ ให้ดูมันขยันแต่เราอย่าไปขยัน ให้หัดขี้เกียจไว้ ข้างใน ข้างนอกก็ให้มันขยันมันเหมือนเดิมแหละทั้งหมดนะ เพื่อจะได้ให้ให้รู้จักอุปนิสัยดีๆจริงๆของเราเองว่าไอ้ตัวตัวรู้ของเราจริงๆอ่ะมันไม่ได้ทำอะไรนะ มันมีแต่การปรุงแต่งของโลกใบนี้ที่มันทำกันสารพัดสารเพนะ เรื่องราวต่างๆบนโลกใบนี้เนี่ย มันขยันกันอยู่แล้วให้รู้จักดีๆเพื่อเราดูเขาทำงานเราจะได้ไม่ต้องทำงาน ดูเขาเป็นเราจะได้เป็นคนดู ใช่ไหม ฉะนั้นการเป็นคนดูคนรู้คนเห็นต้องเห็นสิ่งเหล่านี้เขาเป็น ต้องเห็นสิ่งเหล่านี้เขาแสดง เราจึงจะเป็นคนดูได้อย่าง สนิทใจเหมือนนั่งดูหนังนั่งดูละคร เนี่ยอย่าหลงไปเล่นกับเขา ให้ให้ศึกษาตัวนี้ดีๆในตัวในตัวเนี้ย คืออย่าขยัน ภายในให้ขี้เกียจไว้ อย่าตอบโต้อย่า อย่าผลักไสอย่าไหลตามให้รู้ตามความเป็นจริงเสมอๆอันนี้อยากฝากไว้ในการฝึกวางนะให้รู้จักเลยว่าการบ้านของเราคือดูซิว่า ภายในเราเองอ่ะจิตเราเองอ่ะเวลาเกิดอารมณ์อะไรต่างๆมันยังขยันที่จะตอบโต้และต่อต้านมันอยู่ไหม หรือมันมีลักษณะว่าเออรู้เฉยๆดูเฉยๆตามที่สิ่งนั้นเป็น ได้ดีขึ้น เมื่อจะบอกว่าอันเนี้ยอารมณ์วางคืออันนี้ วางคือไม่ทำอะไรนะขี้เกียจ ขี้เกียจต่อต้านขี้เกียจตอบโต้อะไรทั้งสิ้น ปล่อยให้ทุกอย่างทำงานกันเอง และอันที่สองคือ ให้พยายามสังเกตตัณหาและทิฏฐิให้ดี นะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเจ้าตัวทิฏฐินี่แหละ มันจะเป็นปัญหามากระหว่างตัณหากับทิฏฐิเนี่ยตัณหาอาจจะมีแค่ภพนี้แล้วก็จบแต่ทิฏฐิเนี่ยมันจะติดไปในจิตในใจข้ามภพข้ามชาติมันจะมีทิฏฐิเนี่ย มันอาจจะมีอดีตอนาคตได้ด้วยนะแต่ตัณหาเนี่ยมันมีเฉพาะหน้า เกิดขึ้นแป๊บนึงแล้วก็ดับแล้ว แต่ทิฏฐิเนี่ยมันจะเชื่อมโยงว่าเชื่อมโยงไปเอาเรื่องเก่าเรื่องใหม่มาเรื่อยๆฉะนั้นเวลาเราละทิฏฐิเนี่ย คือหัดละภาษา ภาษามัน แล้วเติมสัมมาทิฏฐิเติมยังไงให้เห็นลักษณะและอาการมัน บ่อยๆเอาสภาวะปรมัตถ์เนี่ยสภาวะตัวรู้ที่ไม่ได้เกี่ยวกับภาษาเลย ที่เขารู้อยู่แล้วเนี่ยใช้บ่อยๆ ก็จะสร้างสัมมาทิฏฐิให้เกิดขึ้นแล้วก็ละมิจฉาทิฏฐิคือภาษาและความคิด ภาษาต่างๆและความคิดต่างๆเนี่ยให้ละ ให้ได้มากเพราะตัวนี้แหละจะเป็นตัวสองตัวนี้แหละจะทำให้การวางของเราไม่สมบูรณ์ และสับสน อยู่เสมอๆ ตัวตัณหาและทิฏฐินี่แหละ จนสุดท้ายเนี่ย ถ้าเราฝึกสติปัฏฐานสี่เราสังเกตเห็นไหมบทสรุปก็ว่า เพียงเพื่อรู้เพียงเพื่ออาศัยระลึก ตัณหาและทิฏฐิจะอาศัยเธอไม่ได้ คำว่าเพียงเพื่อรู้เพียงเพื่ออาศัยระลึกคืออะไร ก็เอาตัณหาและเอาทิฏฐิมาเป็นอุปกรณ์ในการฝึกรู้ฝึกระลึก แล้วเราก็แล้วจิตเราก็จะถอนตัวเองออกจากการเป็นตัณหาเป็นทิฏฐิได้ เสมอเสมอ แต่เวลาฝึกทิฏฐิก็ฝึกให้มันเห็นลักษณะให้เห็นอาการสิ่งเหล่านั้นบ่อยๆ การจะเห็นลักษณะเห็นอาการเหล่านี้ได้บ่อยๆต้องเท่าทันปัจจุบันต้องต้องทันความจริงต่อหน้าต่อตานี่บ่อยๆ เพราะความจริงต่อหน้าต่อตานี่จะยังไม่มีภาษา นะ แต่เมื่อเกินเมื่อไหร่ภาษาจะเกิดขึ้น ตัณหาจะเกิดขึ้นทันทีเลย ให้กลับมาอยู่กับความจริงต่อหน้าต่อตาอยู่บ่อยๆให้กลับมาอยู่กับกาย อยู่กับโต๊ะไว้แล้วเดี๋ยวจะมีสิ่งต่างๆมาตั้งบนโต๊ะเราเองแล้วก็ผ่านไปบนโต๊ะเราเองแล้วก็ผ่านไปบางครั้งเราเออ ล้างโต๊ะสักทีหนึ่งเพื่อเช็ดฝาดแล้วก็โละทิ้งมันไปแล้วเดี๋ยวมันก็จะสลายตัวเราเห็น ของทุกอย่าง ที่จะขึ้นมาน่ะ พยายามสร้างตัวนี้ให้ดีๆด้วยสร้างตัวสัมมาทิฏฐิคือ รู้อาการ รู้ลักษณะมันบ่อยๆอย่าใช้ภาษากับมันเยอะ เพราะการใช้ภาษากับมันเยอะๆเนี่ย มันจะโดนภาษาใช้ ถ้าเราใช้ภาษาเนี่ยไม่เป็นไร แต่ดีไม่ดีปุ๊บเราจะโดนภาษาใช้เหมือนกับเราใช้ความคิดเยอะๆเยอะๆเข้าไปไปมาความคิดใช้เราเองเพราะเราคุ้นชินกับการที่จะ อยู่กับความคิดมากกว่าอยู่กับการรู้ ยังใช้อยู่กับการรู้ให้มากกว่าอยู่กับการคิด มันจะเป็นการสร้างสัมมาทิฏฐิให้มากขึ้น อยากฝากอันนี้ด้วย นะอันสองเรื่องเนี้ยไปฝึกฝนว่า เรารู้สึกว่าถ้าเราขี้เกียจภายในได้ แล้วปล่อยให้ภายนอกมันขยันมันไปเอง ทั้งหมดทั้งมวลน่ะ ให้มันขยันกันมันจะปรุงแต่งข้างในก็ปล่อยให้มันขยันไปเถอะ เรานั่งดูมันเฉยๆนี่แหละ มันจะโกรธจะเกลียดจะรักจะชังจะอยากจะอดีตอนาคตปล่อย มีความกล้าหาญหน่อยอย่ากลัว อย่ากลัวอย่ารักษาอะไรเพราะไม่มีอะไรให้รักษาหรอก มีแต่สิ่งผ่านมาแล้วผ่านไปนี่แหละ ให้เราได้รู้จัก บ่อยๆ แล้วก็สังเกต ตัวตัณหาคือความสั่งที่มันก็อยากสั่งให้ทำนู่นทำนี่ทำนั่นหรือไม่สั่ง ไม่สั่งให้ทำอันนู้นทำอันนี้ทำอันนั้น หรือสั่งให้อยู่ตรงนี้แหละอย่าไปไหน มันจะคอยทำอยู่เรื่อยนี่แหละ แล้วก็ให้สังเกตตัวเกิน กับตัวจริง ถ้ารู้กับตัวจริงอยู่มันจะไม่ทันมีภาษามากนักแต่จะมีอาการและลักษณะของ สภาวะต่างๆเกิดขึ้นเช่นอาการโกรธลักษณะโกรธมันเป็นยังไงอาการฟุ้งซ่านลักษณะฟุ้งซ่านเป็นยังไงอาการง่วงลักษณะง่วงเป็นยังไงมันจะเป็นอย่างที่มันเป็นและเราจะค่อยๆเห็นปัจจัยประกอบของมันเรื่อยๆ อยากจะให้นัยยะคำพูดสองคำพูดที่จะส่งเสริมการวาง การวางเนี้ย ถ้าเราทำสองอันนี้ได้เราจะเข้าใจมัน ประเด็นแรก คือเราจะต้องให้รู้จักของจริงวิธีการรู้จักของจริง มีอยู่สองวิธี นี่จะบอกให้ฟังนะ มีโดยโดยผ่านคำพูดสองคำพูดหนึ่งคำพูดหนึ่งก็ของจริงนิ่งเป็นใบ้ ของพูดได้ไม่ใช่ของจริง นี่คำพูดหนึ่งนะ ของจริงไม่ทำอะไร ของที่กำลังทำอะไรทั้งหมดไม่ใช่ของจริง นี่คือนัยยะคำที่สอง เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังว่าไอ้สองคำเนี้ย ให้ฟังดีๆว่าของจริงนิ่งเป็นใบ้ของพูดได้ไม่ใช่ของจริง ของจริงจะไม่ทำอะไรสิ่งที่กำลังทำอะไรอยู่นั้นไม่ใช่ของจริง ทั้งหมดเลย ให้เข้าใจให้ดี อันกระบวนการในระยะแรกนะของจริงนิ่งเป็นใบ้ของพูดได้ไม่ใช่ของจริงเนี่ยให้เรารู้จักว่า ของจริงที่เกิดขึ้นน่ะ ต่อหน้าต่อตาน่ะที่เขาปรุงแต่งกันเองเนี่ยที่เขาไร้ภาษาไร้สมมุติบัญญัติ เนี่ย ไร้ภาษาไร้สมมุติบัญญัติไร้ชื่อ ไร้ชื่อไร้นามสกุล <laughs> ทุกอย่างเลยนะ ตัวอย่างเช่นว่าเนี่ย ของจริงต่อหน้าต่อตาที่มันพูดไม่เป็นมันคิดไม่เป็นเนี่ยที่มันมีอยู่แล้วในรอบๆตัวเราเราเห็นไหม สิ่งที่มันคิดไม่เป็นมันโกรธไม่เป็นมันรักไม่เป็นมันชังไม่เป็นมันเกลียดไม่เป็นมันยึดไม่เป็นมันอยากไม่เป็นน่ะ แต่มันมีการเป็นของมันอยู่ ในกลุ่มเนี้ย เป็นเป็นเป็นของจริงที่มันนิ่งเป็นใบ้ แต่มันแสดงตัวตนของมันตามลักษณะของมันนั่นแหละ อย่างเช่นตาก็แสดงตัวตนในการทำหน้าที่รับรู้เรื่องรูปทั้งหลายรูปก็แสดงตัวตนของมันแบบธรรมดาธรรมดา มีสีมีรูปร่างมีลักษณะหูก็เหมือนกัน แสดงตัวตนของเสียงที่คิดไม่ได้พูดไม่ได้ แต่ก็จะ รับรู้ลักษณะของเสียงอาการของเสียงอยู่เสมอเสมอจมูกกลิ่นลิ้นรสแม้แต่ร่างกายเหมือนกันเวลามันเจ็บมันปวดมันเมื่อยมันหนาวมันร้อนไอ้ร่างกายนี่ก็เป็นของสิ่งที่มันพูดไม่ได้มันคิดไม่ได้ แต่การเจ็บการหนาวการร้อนการปวดการเมื่อย มันเป็นเรื่องของสิ่งที่มัน ไม่ใช่ของจริง นะให้เราเข้าใจดีๆว่า ไอ้สามห้าอย่างนี้แหละเป็นของจริงเสมอเสมอ ที่มันนิ่งเป็นใบ้ ไม่ได้พูดจาอะไรทั้งสิ้นไม่มีสมมุติไม่มีภาษา ไม่มีบัญญัติและตัวอีกอันหนึ่งคือตัวสภาวะของตัวรับรู้สังเกตเห็นที่มันไม่เคยพูดจาอะไรกับใคร มันนิ่ง มึงจะทำอะไรมึงจะพูดอะไรก็ช่างเถอะ มันก็รับรู้สิ่งเหล่านี้อย่างที่สิ่งเหล่านี้เป็นในในกลุ่มของของจริงนิ่งเป็นใบ้ของพูดได้ไม่ใช่ของจริงข้างในเราทั้งหมดนั่นแหละที่มันพูดจานู่นนี่นั่นว่านู่นนี่นั่นสอนเรื่องนั้นสอนเรื่องนี้เหตุผลอะไรทั้งหลายทั้งปวงที่มันพูดอยู่ทั้งวันทั้งคืนทั้งเดือนทั้งปีเนี่ย อันนั้นแหละไม่ใช่ของจริง เพราะมันขบวนผ่านกระบวนการของสังขาร ถ้าเราฝึกดีๆปุ๊บเราจะเห็นว่ากระบวนการของธาตุสี่ดินน้ำลมไฟ อากาศธาตุวิญญาณธาตุเนี่ยพวกนี้เป็นกระบวนการของสิ่งที่มันพูดไม่เป็น แต่มันแสดงตัวตนของมันเป็นมันประกอบออกมาเป็นเรื่องราวของมันเป็นโดยไม่ได้ผ่านคำพูดผ่านอะไรทั้งสิ้น ส่วนตัวสภาวะของตัวรู้ที่เป็นปรมัตถ์แท้ๆมันก็รับรู้อย่างไม่ได้พูดได้จาได้คุยอะไรทั้งสิ้นมึงเป็นยังไงกูรู้อย่างนั้น แต่ พอเข้ามาในเรื่องของสังขารปุ๊บเนี่ยเห็นไหมว่า มันจะเอามาพูดมาคุยมาปรุงมาแต่งมาสร้างมาเสริมมาพัฒนามาอะไรเยอะแยะมากมายไอ้เนี่ยไอ้พวกเนี้ยคือของไม่จริงทั้งนั้นเลย ของไม่จริงมันเลยมันเลยพูดเยอะคิดเยอะนึกเยอะทำเยอะผลสุดท้ายสิ่งเหล่านี้หลอกทั้งหมดเลยให้รู้จักว่านี่คือกลุ่มของสิ่งที่มันหลอก อันนี้กลุ่มแรกนะ กลุ่มแรก คือของจริง นิ่งเป็นใบ้ของพูดได้ไม่ใช่ของจริงคือภายในของเราทั้งหมดเนี่ยที่มันเป็นอารมณ์นั่นเป็นอารมณ์นี้จะจัดการมันยังไงจัดการมันแบบนั้นแบบนี้แบบนู้นเนี่ยโดนหลอกทั้งหมดเลยแหละ ให้รู้จักซะ ให้รู้จักเลยว่าจะรักษายังไงจะหาวิธีแบบไหนแล้วมันดีแล้วมันดียังไงต่อพวกนี้ทั้งนั้นเลย แต่ตัวสภาวะตัวปรมัตถ์แท้ๆเขาแค่รู้อาการหลอกรู้อาการจริง อ่าอันนี้กลุ่มนี้นะ ตัวที่เขารู้หลอกรู้อาการหลอกนี่คือการหลอกนะนี่การจริงนะอันนี้เป็นของจริงแท้ๆ ที่ไม่ได้พูดจาอะไร ส่วนอีกอันที่สอง อันนั้นมาเข้าใจโอ้ของจริงไม่ทำอะไร สิ่งที่ทำอะไรทั้งหมดมันไม่ใช่ของจริงเลย มันเลยเห็นโอ้ ธรรมชาติเดิมแท้ทั้งหมดนะจิตเดิมแท้ไม่ได้ทำอะไรเลย แต่สิ่งที่ทำอะไรอยู่เนี่ยคือจะเป็นกระบวนการของการปรุงแต่งตลอดเลยจะปรุงแต่งด้วยธาตุสี่ หรือจะแต่งปรุงแต่งด้วยขันธ์ห้าก็ตามมันทำงานไอ้ที่มันทำงานของมันทั้งหมดนี่แหละ โอ้มันไม่ใช่ของจริงนี่ เพราะมันมีกระบวนการในการก่อตัวกระบวนการในการเปลี่ยนแปลงตัวกระบวนการในการสลายตัว มันเลยไม่ใช่ของจริง เพราะมันมีกระบวนการในการก่อตัวขึ้นมาทำยังไงจะก่อร่างจะสร้างเหตุยังไงให้ก่อร่างสร้างตัวขึ้นมาได้ และทำยังไง พยายามจะทำยังไงให้คงตัวเองอยู่ได้ แต่ผลสุดท้ายเมื่อมันมีก่อร่างสร้างตัวขึ้นมาด้วยความยากลำบากมันก็แปรสภาพตัวมันเองอยู่เรื่อยๆผลสุดท้ายมันก็สลายตัว สิ่งใดก็ตามที่มีลักษณะก่อตัว แล้วพยายาม ก่อตัวเปลี่ยนแปลงตัวเองและดับไป อันนั้นเรียกว่าเป็นการกระทำทั้งหมดจะเป็นการกระทำโดยธรรมชาติเดิมแท้ ก็ยังเป็นการกระทำจะเป็นการกระทำของขันธ์ทั้งหลายภายในใจเราก็ยังเป็นการกระทำอยู่ แต่ ตัวที่ รู้การกระทำทั้งหมดเนี่ยเป็นของจริงแท้ เราเลยฝึกไงเราฝึกให้รู้การกระทำบ่อยๆไอ้การฝึกรู้การกระทำบ่อยๆนี่แหละ มันจึงไม่กระทำ แต่ถ้าเราไม่ฝึกรู้การกระทำของธรรมชาติทั้งสองสิ่งนี้บ่อยๆเราจะหลงไปกระทำ มันเลย มันเลยทำหน้าที่ของมันนะ ของจริงไม่ได้ทำอะไร แต่รู้การกระทำของมันไป นี่คือจิตเดิมแท้จริงๆเป็นอย่างนี้ ตัวธาตุรู้เดิมแท้เขาแค่รับรู้สังเกตเห็นการกระทำแต่ตัวเขาไม่ได้กระทำอะไร เราบางทีเราไปอยากทำภาวนาไปภาวนามาเนี่ยเราภาวนาเข้าเข้าไม่ละการกระทำ มันจึงออกจากการกระทำไม่ได้วิธีละการกระทำคือก็รู้การกระทำนั่นแหละ อ๋อมันทำกันอย่างนี้มันทำกันอย่างนี้รู้มันบ่อยๆแล้วการกระทำเราจะไม่มี เลยให้เข้าใจว่าสุดท้ายอันสุดท้ายอะไรก็ตามที่กำลังทำอยู่ทั้งหมด ไม่ใช่ของจริง ไม่ว่าจะเป็นภายในไม่ว่าจะเป็นภายนอก มันไม่ใช่ของจริง เพราะการกระทำทุกครั้งจะทำให้การเกิด มันจะเป็นการเกิดบ่อยๆเกิดอยู่ร่ำไปเกิดอยู่เรื่อยๆ แต่จิตเดิมแท้ไม่ได้มีการเกิดไม่ได้มีการตายอะไร แต่สิ่งที่ทำทั้งหมดจะมีการเกิดและมีการตายทั้งหมดเลย เราจึงต้องไปรู้จักการเกิดการตายการเปลี่ยนแปลงของมันจิตเราจึงจะไม่เข้าไปร่วมบ่อยๆแต่มาอยากจะฝากไอ้ข้อมูลอันนี้เอาไว้ให้พวกเราว่าวิธีการวางต้องรู้จักของจริงสองกลุ่มนี้และสภาวะจิตเดิมแท้เราจะปรากฏอยู่เรื่อยๆอย่าไปแทรกแซงอย่าไปพยายามรักษาถ้าคุณพยายามแทรกแซงพยายามรักษาอะไรนั่นคุณโดนของหลอก แต่คุณรู้ตามที่มันเป็นแล้วไม่ได้ไปแทรกแซงไม่ได้อะไรนั่นคุณอยู่กับของจริง ถ้าคุณวางขั้นตอนในการวางมันจึงต้องเข้าใจของจริงแบบเนี้ย แล้วจิตมันจะวาง วางในที่วางการกระทำ แต่รู้การกระทำ เป็นหลักไว้ มึงจะจะเจอพุทธะแท้ในใจที่แท้จริงที่แค่รับรู้สังเกตเห็นพฤติกรรมของอารมณ์เหล่านี้ทั้งหลายทั้งปวงทั้งหมดเลย จะอยากฝากตรงนี้เอาไว้ว่าในช่วง อีกหนึ่งอาทิตย์ต่อไปเนี่ยลองหัดดูของจริง แบบนี้ดูสิ แล้วคุณจะเห็นจิต ที่เป็นเป็นจิตเดิมแท้ที่มันไม่ได้เกี่ยวข้องกับสิ่งเหล่านี้เลยมากขึ้นเรื่อยๆเป็นอิสระจากมันมากขึ้นเรื่อยๆแต่ถ้าคุณพยายามจะให้มันเป็นนะ นั่นคุณหลงไปสู่การกระทำแล้วคุณจะไม่มีสิทธิ์ แต่คุณหัดขยันรู้มันทำบ่อยๆยอมรับมันเคารพมันเรียนรู้มันเห็นการกระทำของมันบ่อยๆนั่นแหละ มันจะเริ่มสัมผัส ตัวจิตเดิมแท้ที่มีอยู่ในเราแล้ว